Sing to me of heaven, sing that song of peace. From the toils that bind me, it will bring release. Burdens will be lifted that are pressing so. Showers of great blessings o'er my heart will flow. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven, sweetest song of all.
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บทเรียนสั้นในเวลา 15 นาทีนะครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อบทเรียนในวันนี้ว่าการคืนดี การคืนดี ในพระคำของพระเจ้านะครับ จากหนังสือมัทธิวบทที่ 12 ในข้อที่ 25 มัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 25 องค์พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ว่า แผ่นดินใดๆ ซึ่งแตกแยกกันแล้วก็คงจะพินาศ เมืองใดๆ เรือนใดๆ ซึ่งแตกแยกกันแล้วจะยั่งยืนอยู่ไม่ได้ สาเหตุที่ผมอยากจะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าในหัวข้อเรื่องการคืนดีนะครับ ก็เพราะว่าในช่วงเวลานี้สังคมไทยนะครับ มีความคิดที่แตกแยกกัน มีมุมมองหลายหลายอย่างที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเมืองก็ดีนะครับ หรือในด้านศาสนาด้านต่างๆ เยอะแยะไปหมด และเราเห็นว่าเมื่อเกิดการแตกแยกกัน ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ระวังนะครับ มันจะจบลงด้วยการใช้ความรุนแรง คำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าชี้ให้เราเห็นว่าบ้านไหนที่แตกแยกกัน ประเทศไหนที่แตกแยกกัน อีกไม่นานประเทศนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ รวมไปถึงคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับ ในมุมมองที่แตกต่างกัน เราจะทำยังไงเมื่อเรามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อันที่จริงนะครับในทุกสังคม ไม่ว่าจะในคริสตจักรของพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ ในพระธรรม1โครินธ์นะครับหรือ1โครินโตบทที่ 11 ในข้อที่ 19 อัครสาวกเปาโลได้กล่าวไว้ว่าจำเป็นครับที่เราจะต้องโต้แย้งกัน สาเหตุที่เราต้องโต้แย้งกันในความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ในข้อนั้นจุดประสงค์ที่โต้แย้งก็คือว่าเพื่อผู้ที่อยู่ฝ่ายความจริงหรือความจริงนั้นจะได้ปรากฏ สิ่งที่ถูกต้องจะได้ปรากฏ ดังนั้นเมื่อมีการเห็นไม่ตรงกัน เมื่อมีการโต้แย้งกัน สิ่งที่ เราทุกคนที่เป็นคริสเตียนนะครับรวมไปถึงทุกท่านที่ไม่ใช่คริสเตียนด้วย สิ่งที่เราควรทำคืออะไร หลายครั้งเราเห็นว่าหลังจากที่การโต้แย้งกันจบลง เกิดความบาดหมางกันเกิดขึ้น การกินแหนงแคลงใจกันเกิดขึ้นนะครับ และเมื่อมีการกินแหนงแคลงใจกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสุดท้ายนะครับก็จะนำมาซึ่งการแตกแยกกันในทุกๆสังคมคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์ชี้ให้เราเห็นว่านะครับแผ่นดินไหนที่แตกแยกกันแล้ว แผ่นดินนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ บทเรียนวันนี้สำหรับท่านที่เป็นคริสเตียนนะครับและท่านที่ไม่เป็นคริสเตียนก็จะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน จุดประสงค์ที่อยากจะนำมาถึงพวกท่านในวันนี้นะครับก็คือว่าอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือต้องการที่จะให้มนุษย์มีสันติสุขต่อกันและกัน เมื่อมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเมื่อมีการโต้แย้งกัน พระเจ้าปรารถนาที่จะให้พวกเรานั้นคืนดีกัน สิ่งที่สองนะครับจุดประสงค์ของบทเรียนก็คือว่าผมอยากจะท้าทายพวกเรานะครับว่าให้พวกเราเป็นคนที่ลดอัตตาหรือทิฏฐิของพวกเราลง เพราะว่าการคืนดีกันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสละตัว สละอีโก้ของตัวเองลงสละอัตตานะครับของตัวเองลงเพื่อจะเข้าหาคนอื่น เดี๋ยวผมจะนำพระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมชี้ให้เราเห็นถึงความคิดที่แตกต่างกัน และเมื่อความคิดที่แตกต่างกันแพร่กระจายออกไปนะครับ หลายครั้งถ้าเราไม่ระวังไม่ได้ควบคุมตัวเอง สังคมก็จะเกิดการแตกแยก คริสตจักรก็จะเกิดการแตกแยก ผมแบ่งบทเรียนวันนี้เป็น2ประการนะครับ ประการที่1ก็คือว่าการคืนดีจำเป็นจะต้องเริ่มต้นจากการเสียสละตัว และสิ่งที่2นะครับ พระเจ้าเรียกร้องให้มนุษย์คืนดีต่อกันและกัน จุดเริ่มต้นของการแตกแยกมาจากไหน จุดเริ่มต้นของการแตกแยกมาจากไหนนะครับ ถ้าท่านที่เป็นคริสเตียนนะครับ เรารู้ว่าการแตกแยกเริ่มต้นมาจากการที่มนุษย์เราไม่เชื่อฟังพระเจ้านั่นเอง การแตกแยกที่แย่ที่สุดนะครับ ก็คือว่าสายสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ที่ขาดจากกัน เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์คู่แรกนะครับ ในหนังสือปฐมกาลหรือว่าเยเนซิสบทที่2ในข้อที่15จนถึงข้อที่17ในน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าสั่งกับมนุษย์นะครับ บอกว่าผลไม้ในสวนนี้ทุกอย่างเจ้ากินได้หมดเลย เว้นแต่ผลของต้นไม้ต้นเดียวคือต้นไม้แห่งความดีและความชั่วอย่ากินนะ ถ้าเจ้ากินในวันใดเจ้าจะตายในวันนั้น และเราเห็นว่านะครับเมื่อพระเจ้าได้บอกกับมนุษย์คู่แรกนั้นอาดัมกับเอวา สุดท้ายพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า และพระองค์ตรัสก่อนที่พวกเขาจะทำบาปนั้นว่าถ้าเขากินผลของต้นไม้ต้นนี้ในวันใดพวกเขาจะขาดจากพระเจ้าพวกเขาจะตายในวันนั้น ความตายในพระคัมภีร์นะครับมีความหมายว่าการแยกขาด เมื่อมนุษย์คู่แรกตัดสินใจที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้ามนุษย์ก็เลยขาดระหว่างสายสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้า มนุษย์ก็กลายเป็นผู้ที่หันหน้าเข้าหาความบาป ในหนังสือปฐมกาลบทที่4เราจะเห็นว่าความบาปต่อมาที่มนุษย์ทำก็คือความอิจฉากันและพี่ชายก็ฆ่าน้องชายคาอินกับเฮเบล การแตกแยกเกิดมาจากไหน การแตกแยกเกิดมาจากผลของความบาปที่มนุษย์เรากบฏต่อพระเจ้า และพี่น้องที่รักครับเมื่อมนุษย์เราเริ่มที่จะทำบาปมนุษย์เราไม่มีวิธีที่จะแก้ไขความบาปได้ ในหนังสือปฐมกาลนั่นเองนะครับในบทที่3ในข้อที่21เราจะเห็นว่าเมื่อมนุษย์รู้สึกตัวว่าตัวเองเปลือยกายอยู่ สองคนนั้นก็หาใบไม้มาปิดตัวเอง แต่เป็นพระเจ้าเองครับที่พระองค์ได้ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งเพื่อจะเอาหนังของสัตว์นั้นมาปกปิดร่างกายให้กับทั้งสองคน เราเห็นถึงการที่พระเจ้าจะต้องเสียสละสัตว์ที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อสิ่งที่มนุษย์ทำและนั่นเป็นภาพของการที่ในอนาคตพระเจ้าจะเสียสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อมนุษย์ที่ทำบาปจะคืนดีกันกับพระองค์ ผมยกเรื่องนี้มาเพื่อที่จะให้พวกเราเห็นนะครับว่าการที่เราจะคืนดีกันได้ มันเกิดมาจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียนรู้ที่จะเสียสละตัวเอง มีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนทุกคนคงจะท่องกันได้ คือในหนังสือยอห์นหรือว่าหนังสือโยฮัน บทที่3ข้อที่16ข้อที่บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่ได้พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ เป็นพระเจ้าที่ประทานพระบุตรของพระองค์ให้กับพวกเราเพื่อพวกเราจะคืนดีกันกับพระองค์ ดังนั้นการที่ใครสักคนหนึ่งจะคืนดีกับคนอื่นได้ มันต้องเกิดจากการเสียสละตัวเอง เพื่อที่จะเห็นแก่สายสัมพันธ์ พี่น้องที่รักครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำหรับสังคมที่เต็มไปด้วยอัตตา สังคมที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว สังคมที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยากที่จะทำ แต่สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียน นี่ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าขอร้องให้เราทำนะครับ แต่เป็นคำสั่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำนั่นเป็นเหตุผลที่บทเรียนวันนี้เนี่ยผมอยากจะนำมาถึงพวกเราทุกคนโดยเฉพาะท่านที่เป็นคริสเตียน อยากจะให้เราพิจารณาดูตัวของเราว่าในสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า ตอนนี้เป็นอย่างไร และสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในคริสตจักรก็ดี หรือคนข้างนอกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าพระเจ้าเรียกร้องให้มนุษย์เราคืนดีกัน นี่เป็นประการที่สอง สิ่งหนึ่งที่อันตรายนะครับสำหรับคนที่เป็นคริสเตียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ก็คือการที่เราหลอกตัวเอง โดยความเย่อหยิ่งที่ซาตานใส่ไว้ในใจของพวกเรา อัตตาที่เราอยู่ในสังคม มันทำให้เราคิดว่าเราดีกว่าคนอื่น ความคิดของเราถูกต้องกว่าคนอื่น นั่นเป็นเหตุผลที่เมื่อมีการโต้แย้งกันที่ผมพูดถึง เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถูกต้องกว่าปรากฏ ความจริงนั้นปรากฏ สิ่งที่ดีกว่านั้นปรากฏ ปัญหามักจะเกิดขึ้นกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเสียหน้า รู้สึกว่าตัวเองถูกหลู่เกียรติ ความคิดของตัวเองด้อยกว่า เป็นเหตุผลที่ความหมางใจก็เกิดขึ้นสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับ พระเจ้าสั่งพวกเราจริงๆ พระเจ้าสั่งพวกเราหนักแน่นด้วยนะครับ ในเรื่องของการที่เราต้องคืนดีกับพี่น้อง ไม่ว่าในกรณีใดก็แล้วแต่ ผมจะยกตัวอย่างข้อที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ขีดเส้นไว้ชัดเจนนะครับ ในพระธรรมมัทธิวนะครับ มัทธิวหรือว่ามัทธิวในบทที่5นะครับ เราจะเห็นว่าในคำเทศนาบนภูเขานั้น องค์พระเยซูได้สอนพวกเรา ตั้งแต่ข้อที่ 23 เป็นต้นไป จนถึงข้อที่ 25 องค์พระเยซูบอกแบบนี้ครับ ดังนั้นถ้าท่านกำลังถวายเครื่องบูชาที่แท่นบูชาและนึกขึ้นได้ว่ามีเหตุได้ว่าพี่น้องมีเหตุขุ่นเคืองใดๆกับท่าน จงละเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นแล้วไปคืนดีกับพี่น้องก่อน จึงค่อยกลับมาถวายเครื่องบูชา จงปลองดองกับคู่ความโดยเร็วขณะที่เขากำลังพาท่านไปศาล มิฉะนั้นเขาอาจจะมอบท่านให้แก่ผู้พิพากษา และผู้พิพากษาจะมอบท่านให้แก่เจ้าหน้าที่ และท่านอาจจะถูกขังในเรือนจำพระเยซูกำลังวาดภาพว่าเมื่อเราเอาเครื่องบูชามาถวายกับพระเจ้า และระลึกขึ้นได้ว่ามีเหตุที่เราขัดเคืองใจกับพี่น้องอยู่ พระเยซูบอกว่าจงเอาเครื่องบูชานั้นวางไว้ แล้วไปคืนดีกับพี่น้องก่อน แล้วค่อยมาถวายเครื่องบูชา ข้อนี้จึงเป็นข้อที่หนักแน่นว่าถ้าเราไม่ได้มีสายสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นคริสเตียน เราไม่สามารถที่จะถวายเครื่องบูชาที่พระเจ้าจะรับได้ บางอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความผิดที่เราจำเป็นจะต้องยกโทษให้กับพี่น้องเมื่อพี่น้องทำผิดกับเรา ที่เราพูดถึงการคืนดี ตัวอย่างในหนังสือมัทธิวนี่เองนะครับพระธรรมมัทธิวบทที่18ในข้อที่35องค์พระเยซูบอกว่าเช่นนี้แหละพระบิดาของเราในสวรรค์จะทรงกระทำแก่ท่านแต่ละคนเช่นนั้นหากท่านไม่ยกโทษให้พี่น้องจากใจของท่าน พี่น้องครับในบริบทในหนังสือมัทธิวบทที่18กำลังพูดถึงถ้าพี่น้องทำผิดนะครับและเราไม่ยกโทษให้เขาโดยพระเยซูยกตัวอย่างเรื่องของบ่าวลูกหนี้ที่ใจร้าย ที่นายอุตส่าห์ยกหนี้ให้นะครับแต่เพื่อนบ่าวที่เป็นหนี้ของเขาน้อยกว่าเขากลับไม่ยกหนี้ให้กับคนอื่น พระเยซูกำลังเปรียบเทียบว่าบางครั้งที่พี่น้องได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกกับเราและเขาขอการกลับใจเรากลับไม่ได้คืนดีไม่ได้ยกโทษให้เขา ระวังพระเจ้าจะไม่ยกโทษให้กับเราด้วย อันที่จริงในพระคำของพระเจ้าได้บันทึกไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในพระธรรมลูกาบทที่17ในลูกาบทที่17เราจะเห็นว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้พูดถึงการที่พี่น้องได้ทำผิดต่อเรา จริงๆคำนั้นมีความหมายว่าถ้าพี่น้องได้ทำผิดนะครับในภาษาเดิม ในข้อที่3จนถึงข้อที่4ลูกาบทที่17นะครับฉะนั้นจงระวังตัวให้ดีถ้าพี่น้องของท่านทำผิดจงตักเตือนเขาและถ้าเขากลับใจจงอภัยให้เขาถ้าเขาทำบาปต่อท่านถึง7ครั้งในวันเดียวและกลับมาหาท่าน7ครั้งบอกว่าเรากลับใจแล้วก็จงยกโทษให้เขา พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าสนใจที่มนุษย์เราจะคืนดีกับพระองค์ พระเจ้าสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ พระเจ้าแสดงให้เราเห็นถึงความรัก ถ้าเราจะพิจารณาในพระธรรม1ยอห์นนะครับหรือ1โยฮันบทที่4ในข้อที่9ในข้อนั้นบอกว่าพระเจ้าได้สำแดงความรักของพระองค์ให้ประจักษ์แก่เราทั้งหลายคือพระเจ้าได้ส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิต เหตุฉะนั้นพระเจ้าเรียกร้องให้เราคืนดีกันกับพระองค์ และเช่นเดียวกัน พระเจ้าเรียกร้องให้เราคืนดีกันกับพี่น้อง ก่อนที่จะนมัสการพระองค์ก่อนที่จะมีสายสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าเราต้องมีสายสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพี่น้องด้วย เหตุฉะนั้น การคืนดีจึงเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องที่รักครับผมอยากจะนำเรื่องนี้ให้พวกเราพิจารณา ผมอยากจะท้าทายพวกเราว่าให้เราวางทิฏฐิในใจของพวกเราหากว่าเรามีเรื่องขัดเคืองกันกับใครก็ตาม ผมอยากจะท้าทายพวกเราว่าให้เราวางอีโก้ของเรา ที่จริงแล้วคนที่เป็นคริสเตียนไม่มีอีโก้นะครับ ไม่มีอีโก้ พระเยซูไม่มีอีโก้ พระเยซูเป็นพระเจ้าที่ลงมากับโลกที่พระองค์ได้ทรงสร้างที่เต็มไปด้วยความบาป และพระองค์มาช่วยพวกเรา เราไม่มีศักดิ์ศรี เราไม่มีอีโก้ครับ พระบุตรของพระเจ้าเป็นตัวอย่างให้กับเรา ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีเรื่องขัดเคืองใดๆกับพี่น้อง จงกลับไปคืนดีกับพี่น้อง ก่อนที่สายสัมพันธ์นั้น พระเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าจะไม่ยกโทษให้กับเรา ถ้าเรายังไม่คืนดีกันกับพี่น้อง เรื่องนี้อยากจะหนุนน้ำใจพวกเราทุกคนนะครับ สำหรับพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณ คนที่เรียนรู้จะเดินเข้าหาคนอื่นก่อน คนนั้นคือผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณจริงๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
Sing to me of heaven, sing that song of peace. From the toils that bind me it will bring release. Burdens will be lifted that are pressing so. Showers of great blessings o'er my heart will flow. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven, sweetest song of all.